สวัสดีค่ะมาพบกับโซด้า Chic Chic Channel เช่นเคยจ้า ทุกคนวันนี้นะคะโซจะพาทุกคนมา vlog นะคะ จะพาไปชิมของอร่อยกันนะคะ วันนี้โซก็ได้รับเกียรตินะคะ จากโรงเรียนเลอกอร์ดองเบลอนะคะดุสิตนะเป็นสถาบันสอนทำอาหารนะคะ และที่สำคัญเนี่ยลูกศิษย์เก่าๆของเขานะคะ เป็นแชมป์แบบ The Master Chef The Iron Chef อะไรแบบนี้นะทุกคนแบบตื่นเต้นมาก วันนี้นะคะโซก็ได้รับเกียรติไปร่วมชิมอาหารนะคะ ของน้องๆที่กำลังจะ จบหลักสูตรนะคะสำหรับเทอม 3 นี้นะ ก็ไปร่วมชิมนะคะ สนุกเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนเลยนะจ๊ะ ทุกคนถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นลิฟต์ไปชั้น 17 นะคะ ในห้างเซ็นทรัลทาวเวอร์นะคะ ถ้าใครมานะก็นั่ง BTS มาลงที่สถานีชิดลมนะคะ แล้วก็เดินออกทางออก 6 นะคะ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ มาเซ็นทรัลทาวเวอร์แล้วก็มาขึ้นลิฟต์นะจ๊ะเขาอยู่ชั้น 17 จ้า ทุกคนโซมาถึงแล้วนะคะ พอดีรถติดมาก ก็เลยแบบมาช้าไปนิดนึงมาเป็น2คนสุดท้ายเลยนะคะ ก็ตอนนี้กำลังนั่งรอเขาเสิร์ฟอาหารอยู่นะคะ Thank you. เมนูแรกมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นช่อม่วงไก่นะคะ จะให้ดูข้างในนะ ข้างในมันก็จะเป็นเหมือนไส้นะคะ อันนี้รสชาติของเขานะคะ ก็คล้ายๆกับ สาคู มันจะมีความหนึบๆของตัวแป้งนะคะ แล้วก็แบบ มีถั่วๆข้างในเหมือนไส้สาคูไส้หมูประมาณเนี้ย มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่2และก็เมนูที่3นะคะ เมนูนี้นะคะก็จะเป็นแกงชาพูปูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงทอดขมิ้นนะคะ เขาก็จะมีน้ำพริกกุ้งเสียบมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงที่เป็นผักมาให้ด้วยนะคะ นี่ ให้ดูความ เนื้อปูจ้า เนื้อปูใหญ่มาก แกงของเขามันจะมีความแบบเผ็ดๆ แล้วก็เป็นกะทินะคะ แล้วก็เนื้อปูนุ่มๆ ปลากระพงทอดขมิ้นนะคะ นี่จะให้ดูความกรอบๆ เขาทอด แล้วก็มีกระเทียม ชอบกินกระเทียมทอดแบบนี้มากเลยอะ เดี๋ยวจะขอชิมตัวปลาก่อนนะ ขอชิมก่อน น้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ มันจะมีเป็นแบบ เปียกกับแบบแห้ง แล้วก็มีผัก ลองกินแบบนี้ก่อน นี่คำโตๆจ้า ขอกินกับสตอ คำใหญ่มาก มาลุ้นกันว่าจะเข้าได้ไหม ร่อยเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวอาหารใต้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นกล้วยเมนูกล้วยเชื่อมเสิร์ฟพร้อมขนมดอกจอกนะ ทุกคนจะปิดเมนูแล้วนะคะ ก็มาจิบกาแฟนะคะ ก่อนกลับเนาะ แล้วก็เขาก็เสิร์ฟพร้อมกับ อาลัวนะคะ กินคู่กัน
นี่จะเป็นห้องอาหารคาวฝรั่งเศส ใช่ เป็นหลักสูตรที่เปิดสอน มา 125 ปีแล้ว
125 ปีค่ะทุกคนนานมาก
125 ปี
ตอนนี้เขาก็มีเปิดรับ
เปิดรับอยู่
สมัครอยู่
รอบสิงหาแล้วก็จริงๆสิงหาจะเต็มแล้ว แล้วก็รอบตุลา
อ๋อ ก็ใครที่อยากจะเป็นเชฟนะคะ อยากมาเรียนทำอาหารนะ ตอนนี้เขาก็เปิดรับอยู่ แต่ว่าสิงหาเต็มแล้วนะคะ รอบต่อไปก็จะเป็นเดือนตุลานะคะ มีโปรโมชั่นอะไรด้วย
มีทุนการศึกษาให้ 10,000 บาท
ทุนการศึกษา 10,000 บาทนะคะทุกคน ใครสนใจก็ลองมาติดต่อได้
ติดต่อมาที่แฟนเพจโรงเรียนก็ได้
แฟนเพจโรงเรียนก็ได้นะคะ ทุกคนโซก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ทานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อิ่มมากๆเลยนะ ก็วันนี้นะคะก็ประทับใจมากๆเนาะ เป็นครั้งแรกกับการมาชิมอาหารอะไรแบบนี้นะคะ คลิปหน้านะคะ อยากให้โซพาไปไหนหรือรีวิวอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ